การเก็บยางขายในรอบนี้ เป็นการเก็บยางขายในรอบที่สาม ในรอบ สามสิบ วันนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็จะมาทำสรุปว่า ในรอบเอ่อประมาณโดยประมาณ สามสิบ วันนี่ ขายยางสามครั้งนี่จะได้เงินโดยประมาณเท่าไหร่นะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้ผมมาสรุปให้ฟังนะครับ ยางที่ผมมาเก็บเที่ยวนี้นะครับ เป็นยางที่ผมจะเก็บไปขายสำหรับ รอบที่สามของ เอ่อในรอบ สามสิบ วันนะครับ ตอนนี้ก็เก็บมาได้เกือบจะครึ่งทางแล้วนะครับ ก็ ถ้าเก็บไปจนสุดแนว บริเวณที่ตรงนั้นเมื่อไหร่ก็คือเสร็จนะครับ ก็ เดี๋ยวจะเอาพอเก็บเสร็จแล้วก็ ก็จะเอายางงวดที่สามไปขาย แล้วก็จะเอาบิลมานั่งสรุปให้ทั้งสามครั้งเลยนะครับ ว่าขายสามรอบนี่ครับ ในรอบ สามสิบ วันเนี่ยจะได้เงินประมาณเท่าไหร่นะครับ สำหรับยางที่ผมมาเก็บขายในรอบนี้นั้นจะเห็นว่า สังเกตเห็นว่าที่ต้นยางเนี่ยใบยางร่วงเรียกได้ว่า เรียกได้ว่าหล่นเกือบจะหมดเลยนะครับ ก็ จะเห็นได้สังเกตจากก้อนยางที่ทำการกรีดก็ จะเริ่ม ไม่ค่อยมีน้ำยางแล้วก็ก้อนก้อนก็คือไม่ใหญ่เหมือนในรอบก่อนๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้ถ้าสังเกตที่ต้นยางก็แต่ละต้นก็เริ่มจะแตกยอดอ่อนแล้วนะครับ ก็เก็บแถวสุดท้ายแล้วนะครับ นะครับ ก็อาจจะได้น้อยกว่างวดที่แล้วหน่อยครับ เพราะว่า ตอนนี้ก็คือกรีดไปใบยางมัน ร่วงไปเกือบหมดแล้วครับ นี่ครับ ยางทั้งหมดงวดนี้ผมไม่ได้กรีดสิบสองไร่นะครับ ผมกรีดเพิ่ม ฟากภูเขานู้นครับ เป็นฟากภูเขานู้นผมผมกรีดเพิ่มเป็นสิบไร่ แล้วก็ฝั่งนี้ผมกรีด เอ่อสิบไร่เหมือนเดิมครับ รวมพื้นที่ทั้งหมดวันนี้ งวดนี้ผมกรีดทั้งหมดยี่สิบไร่นะครับ แต่ว่าปริมาณยางที่ได้งวดนี้ก็น่าจะได้ใกล้เคียงกับงวดที่ทำคลิปไปงวดที่แล้วครับ ก็คือห้าร้อยแปดสิบกิโลแต่อาจจะไม่ถึง แต่ก็น่าจะใกล้เคียงกันครับ นี่ครับปริมาณยางที่เก็บสำหรับที่จะขายงวดที่สามนี้ครับ ไปครับ เดี๋ยวผมจะเอายางไปขายนะครับ แล้วก็จะเอาบิลทั้งสามงวดมาสรุปให้ฟังว่า ขายสามหนในรอบสามสิบวันเนี่ยจะได้เป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราลองไปลุ้นกันเลยนะครับ ถึงลานรับซื้อแล้วนะครับ ก็เดี๋ยว ไปดูกันครับว่าวันนี้จะขายได้เท่าไหร่นะครับ เอ่อสรุปขายยางงวดที่สามนี่ก็คือได้น้ำหนักทั้งหมด ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโลนะครับ เป็นยางกรีดหกมีดนะครับ เอ่อพื้นที่ ยี่สิบ ไร่ ก็คือมาขายแล้วได้ราคาที่ ยี่สิบแปด บาทนะครับ เป็นเงินทั้งหมด เอ่อ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบสอง บาทครับ เอ่อในส่วนของยาง ยี่สิบ ไร่นั้น ก็ ก็จะมี เอ่อปริมาณของต้นโดยประมาณ เกือบเกือบ ประมาณพันเกือบ สองพัน ต้นนะครับ แต่ว่าอันนี้เป็นเป็นตัวเลขโดยประมาณนะครับ ก็ จะเห็นว่า ปริมาณน้ำยางที่ทำได้เนี่ยถือถือว่าลดลงไปเยอะมากเลยนะครับ กับเอ่อเนื้อที่ ยี่สิบ ไร่ครับ ที่ได้ปริมาณน้อยส่วนหนึ่งก็เพราะว่าใบมันร่วงแล้วครับ น้ำยางลดลงไปค่อนมากเอ่อไปค่อนข้างจะมากเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปสรุปกันนะครับว่าขายยางทั้งสามงวดในรอบ สามสิบ วันเนี่ย เป็นเงินทั้งหมดเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ นี่ครับ มาฟังสรุปกันเลยนะครับ สำหรับงวดแรกนะครับ ที่ผมไปขายเนี่ยเป็นยางสามมีดนะครับ ก็คือยางสามมีดเนี่ยผมใช้ระยะเวลาในการทำงานหกวันนะครับ ก็ผม จำเป็นต้องขายก่อนไปก่อน เพราะว่าช่วงนั้นนะมันเป็นวัน ใกล้ๆหยุดปีใหม่ครับ ทางร้านอ่ะเขาจะรับซื้อเป็นวันสุดท้ายวันที่ ยี่สิบแปด เดือนธันวาปีที่แล้วนะครับ ก็ได้น้ำหนักอยู่ที่ สามร้อยหกสิบห้าจุดห้า กิโลนะครับ ขายได้ราคา ยี่สิบสี่ บาทนะครับ เป็นเงินทั้งหมด แปดพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสอง บาทนะครับ ผมเพิ่มเติมข้อมูลนิดนึงนะครับสำหรับการขายงวดแรกเนี่ย สวนยางที่ผมทำการกรีดเนี่ยมีเนื้อที่ทั้งหมด สิบสอง ไร่นะครับ ยางทั้งหมดจำนวนต้น หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะครับ ส่วนงวดที่สองนะครับ งวดนี้ก็เป็นยางที่ผมกรีดเนื้อที่ สิบสอง ไร่นะครับ แล้วก็ปริมาณต้นยางอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ต้นนะครับ งวดที่สองเนี่ยผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับ ที่ว่า กรีดยาง จำนวนพื้นที่ สิบสอง ไร่จะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ก็ น้ำหนักที่ได้สำหรับงวดนี้นะครับ ก็คือ ห้าร้อยแปดสิบสาม กิโลกรัมนะครับ โดยขายได้ราคาที่ ยี่สิบห้า บาทนะครับ ก็เป็นเงินทั้งหมด หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อยเจ็ดสิบห้า บาทนะครับสำหรับยางงวดนี้นะครับ ผมใช้ระยะเวลาในการกรีด ทั้งหมด สิบสอง วันนะครับ ก็คือใช้เวลาในการทำงานทั้งหมด สิบสอง วัน เป็นยางหกมีดนะครับ เดี๋ยวไปดูงวดที่สามเลยนะครับ ล่าสุดนะครับ สำหรับการขายยางในงวดที่สามนั้นก็คือตามที่ผมถ่ายวิดีโอให้ดูเลยนะครับ ที่ผมไปขายในวันนี้ครับ ก็คือเป็นยางหกมีดนะครับ ใช้ระยะเวลาในการทำงาน สิบสอง วัน ก็ได้น้ำหนัก ตามที่พูดไปแล้วนะครับ ก็คือ ห้าร้อยสามสิบเก้า กิโล ขายได้ราคา ยี่สิบแปด บาท เป็นจำจำนวนเงินรวมทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย อ่าไม่ใช่นะครับ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าสิบสอง บาทครับ ก็ สรุปแล้ว ระยะเวลาในรอบ สามสิบ วันนะครับ ผมมีรายได้ทั้งหมด สามหมื่นแปดพันสี่ร้อยสามสิบเก้า บาทนะครับ โดยน้ำหนักยางที่ผม นำไปขายทั้งสามครั้งนะครับ ก็ ที่ผมทำได้ทั้งหมด ก็จะมีน้ำหนักทั้งหมด หนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเจ็ด จุดห้า กิโลกรัมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ที่ผมทำขึ้นมานะครับ ก็ไม่ต้องการที่ว่าจะเปรียบเทียบ หรืออวดอ้างไปกับอาชีพอื่นนะครับ เพียงแต่ว่าทำขึ้นมาเพื่อที่จะต้องการทราบว่า เมื่อเราทำงานกรีดยางโดยมีระยะเวลาในในรอบ สามสิบ วันเนี่ยจะมีรายได้โดยประมาณเท่าไหร่ ก็สำหรับคลิปนี้ผมทำขึ้นมา ก็อยากให้ทุกคน ที่ไม่เคยทำสวนยางมาก่อน ได้รู้ว่า เนื้อที่ ยางสวนยางเท่านู้นเท่านี้ ใช้ระยะเวลาในรอบ สามสิบ วันเนี่ยเราจะมีรายได้โดยประมาณ เท่าไหร่ อันนี้ผมก็พิสูจน์หรือว่าทำให้เห็นภาพจริงเลยนะครับ ก็หวังว่าคลิปเนี่ยที่ผมทำขึ้นมา จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆหรือคนที่สนใจในอาชีพกรีดยางเข้ามารับชมรับฟังนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ผมก็ คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ